สวัสดีค่ะ นางโนรีรินเขียว ผู้อำนวยการโรงเรียนรัฐราชอุปถัมภ์สังกัดสพปเชียงใหม่เขตสามอำเภอเวียงแหงค่ะ ก่อนอื่นก็ต้องขอบคุณทางมูลนิธิภาษาศาสตร์นะคะเนาะแล้วก็ทางกสศที่ได้จัดโครงการดีๆแบบนี้ให้ผู้บริหารได้มีโอกาสเข้าไป จริงๆ ครั้งแรกเนี่ย ในการเข้าร่วมเนาะมีความรู้สึกว่าทำไมจะต้องให้ผู้บริหารไปเข้ารับการอบรม แต่หลังจากที่เราได้เข้าไปร่วมกิจกรรมการอบรมต่างๆในในทุกขั้นตอนแล้ว เราถึงได้ทราบว่าจริงๆสำคัญค่ะ ที่ผู้บริหารควรจะต้องได้เข้าร่วมการอบรมนะคะเนื่องจากว่า ในการที่ถ้าผู้บริหารเองเนี่ย ไม่ได้มีความรู้หรือทักษะเรื่องของการจัดกิจกรรมของทวิเนี่ย แล้วในการติดตามกำกับต่างๆ เราจะไม่รู้เชิงลึก เราเราจะไม่สามารถให้คำแนะนำกับครูผู้สอนได้อย่างเงี้ยค่ะ ถือว่าเป็นโอกาสดีมากๆค่ะ ที่มีโอกาสได้เข้าไปร่วม แล้วกิจกรรมวันนั้นน่ะ ไม่ใช่เพียงแต่ว่าเราไปรับความรู้หรือสร้างความตระหนัก แต่เป็นการไปฝึกเนาะไปฝึกในทักษะที่ครูจะต้องได้ใช้จริงทำให้ทางผู้บริหารเองเนี่ยเห็นว่า กระบวนการของทางทวิภาษาเนี่ยน่าจะเป็นประโยชน์กับเด็กได้จริงๆค่ะ ด้วยเราก็มีพื้นฐานของชนเผ่าอยู่แล้วนะคะเนาะแล้วยิ่งเราได้เข้าร่วมกิจกรรมเนี่ยผอ.คิดว่าน่าจะมีประโยชน์ค่อนข้างมากเลยค่ะ เพราะว่าการที่เด็กได้เรียนรู้โดยผ่านภาษาของตนเอง แล้วก็เชื่อมสู่ภาษาไทย มันจะง่ายกว่าการที่เด็กจะใช้ภาษาไทยโดยตรง โดยที่ไม่มีการเชื่อมโยงกับภาษาถิ่นของตนเอง เราก็เคยมีประสบการณ์ในการเชื่อมโยงแบบนี้มา ยิ่งพอมาเจอรูปแบบของการสอนของทวิพหุภาษา ซึ่งมีขั้นเป็นตอน เป็นขั้นเป็นตอนอย่างอย่างชัดเจนเนาะ เลยคิดว่ามันน่าจะเกิดประโยชน์มากๆกับเด็กของเราค่ะ เหมาะสมมาก ถ้าในความเห็นของตัวเองแล้วก็จากการเข้าร่วมกิจกรรมนะคะเนาะเพราะว่าอย่างที่ได้ได้นำเรียนไปแล้วว่า การที่เด็ก ใช้ภาษาไทยโดยมีการเชื่อมโยงกับภาษาของตนเองเป็นฐานเนาะมันจะทำให้เด็กไปได้ไวกว่าเข้าใจได้ง่าย แล้วก็โครงการนี้ มีการเชื่อมโยงกับครูรักถิ่นของกสศซึ่งมันมันถูกต้องแล้วก็สอดคล้องมากๆค่ะเพราะว่าครูรักถิ่นเองก็มาจากคนพื้นถิ่น ถ้าเขาได้รูปแบบกระบวนการของทวีไปใช้ มันก็จะยิ่งช่วยเน้นเรื่องของการจัดการเรียนการสอน ซึ่งนำไปสู่การใช้ภาษาไทยภาษาไทยได้ดีมากยิ่งยิ่งขึ้นค่ะ จากที่ผอ.เข้าร่วมอบรมแล้ว แล้วก็คุยกันในกลุ่มของผู้บริหารนะคิดว่าคุณครูค่ะ ซึ่งเป็นกุญแจสำคัญในการจัดกิจกรรมเนี่ยควรจะได้รับการอบรมตรงนี้เพิ่มเติม โดยวิทยากรโดยตรง เพราะว่าจากการ อบรมแล้วให้นำไปขยายผลคิดว่าถ้าให้ผอ.ไปขยายผล การได้ผลน่าจะไม่สำลิดผลเนาะเท่าที่ควรนอกจากว่าเขาจะได้รับจากวิทยากรโดยตรงค่ะ สิ่งสำคัญถ้าเราคิดเหมือนกันเนาะเป้าหมายที่เราปักไว้ก็คือธงที่เราปักคือนักเรียนเหมือนกัน สำหรับโรงเรียนชายขอบ ทวิพหุภาษาน่าจะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกที่เหมาะสมและเขาควรจะนำไปใช้ เพราะว่ามันมันเป็นการดำเนินการที่ต่อเนื่องมายาวนาน แล้วก็มีหลักฐานอ้างอิงชัดเจนเนาะเป็นรูปธรรมชัดเจนว่าเมื่อเด็กใช้รูปแบบของทวิพหุภาษาในของกลุ่มเด็กชาติพันธุ์ เด็กชายขอบแล้วเนี่ยเขามีวิวัฒนาการทางการเรียนของภาษาไทย ผลสัมฤทธิ์ต่างๆ ดีขึ้นเป็นลำดับค่ะ ก็อยากจะแนะนำให้เขาเข้าร่วมกิจกรรมแบบนี้กับเรา